เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้ก็มาแถลงในเรื่องของความคืบหน้าของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยคณะอนุกรรมการเรื่องของการไป สอบถามความจริงนะครับได้ดำเนินการไปใกล้แล้วเสร็จนะครับมีการเตรียมที่จะนัดหมายแล้วก็เข้าสู่การประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ นะครับ ไทม์ไลน์ที่จะเรียนแจ้งเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างมีความชัดเจนขึ้นทุกวันนะครับในช่วงท้ายๆเรื่องของกำหนดวันในการเเริ่มโครงการจริงๆคือเงินถึงมือประชาชนเนี่ยอาจจะเป็นกรอบเวลานิดหนึ่งเพราะว่ามันยังไกลนะครับแต่ว่าในภาพใกล้ๆเนี่ยจะชัดเจนนะครับ ในวันแรกเลยคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับวันมะรืน ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับจะมีการนัดหมายคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเพื่อที่ทางคณะอนุกรรมการในการไปสอบหาความจริงเนี่ยก็จะมารายงานในเรื่องของความคืบหน้ารวมถึงสิ่งที่มี ส่วนงานหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยได้ตอบ คำถามมาแล้วนะครับได้มีการส่งคำถามไปไม่ต่ำกว่าร้อยส่วนงานนะครับกับองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาควิชาการภาคประชาชนนะครับกลุ่มหอการค้ากลุ่มสภาอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ได้มีการส่งคำคำตอบกลับมาเกือบครบถ้วนนะครับแต่เรายังเปิดเวลาให้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เราก็จะมีการสรุปในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็จะนำเรื่องความคืบหน้าเหล่านี้เนี่ยมารายงานต่อที่ประชุม สองก็คือจะมีการนำเอารายงาน ความข้อเสนอแนะของปปช.ซึ่งเป็นทางการแล้วนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยไม่เป็นทางการ นะครับเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อที่จะให้ที่ประชุม รับทราบและจะมีการมอบหมายนะครับมีการนำเสนอโดยทางกระทรวงการคลังในเรื่องของ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นต่างๆเพื่อที่จะหากลไกในการจะเดินหน้าตัวนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้กับคณะกรรมการได้รับทราบนะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อมีการประชุมแล้วก็คงจะมีการมอบหมายให้แต่ละส่วนงานนะครับไปดำเนินการในรายละเอียดในเรื่องของกรอบต่างๆที่มีความจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายรวมถึงคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนซึ่งผมเป็นประธานด้วยนะครับก็ต้องมานั่งประชุมกันแล้วก็มา สรุปเพื่อที่จะนำส่งคณะกรรมการชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง การกำหนดนัดคณะกรรมการชุดใหญ่ในครั้งถัดไปนะครับคือวันที่ สิบ เมษายนครับไม่นานนะครับราว สองสัปดาห์นะครับคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตก็คณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะครับคณะชุดใหญ่เนี่ยนะครับก็จะสรุปในเรื่องของ รายละเอียดโครงการทั้งหมด เงื่อนไขทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะนำส่งคณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความเห็นชอบแล้วก็เดินหน้านะครับ เราเชื่อว่า ในช่วง ระยะเวลาไม่นานนะครับหลังจากมีการประชุมชุดใหญ่ก็คงจะส่งเข้าคณะรัฐมนตรีหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราวางกรอบการทำงานซึ่งได้พิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กรอบทางกฎหมายกรอบทางตัวเงินกรอบทาง ด้าน เทคนิคคือเรื่องของระบบต่างๆนะครับ เรากำหนดคร่าวๆนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากวันที่สิบน่าจะมีความชัดเจนและจะมาชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้มากขึ้น คือราวไตรมาสสามครับ ของปีนี้ จะมีการลงทะเบียนร้านค้าแล้วก็ลงทะเบียนประชาชน นะครับ ระบบค่อนข้างพร้อมแล้วนะครับในช่วงนั้นนะครับและในไตรมาสสี่ของปีนี้ก่อนสิ้นปีแน่นอนนะครับ จะมีการ เติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้กับถึงมือกับประชาชนทุกคนนะครับที่อยู่ในกรอบในเกณฑ์ที่เราได้กำหนดไว้ครับ เชิญเลยครับมีคำถาม รอให้มีมติคณะกรรมการดีกว่าครับมันมีข้อเสนออะไรต่างๆต้องไปคุยกันในคณะกรรมการผมตอบตรงนี้มันจะเป็นการตอบที่ ยังไม่ได้ข้อสรุปผมตอบไม่ได้นะครับให้ให้เข้าที่ประชุมผมว่า ไม่เกินวันที่สิบเนี่ย ก็จะชัดเจนทุกอย่างนะครับยี่สิบเจ็ดอาจจะเห็นโครงเห็นเขาละนะครับยี่สิบวันที่สิบเมษายนเนี่ยทุกอย่างมีการออกมาจากคณะกรรมการเนี่ยมันคือสรุปสุดท้าย ครับยืนยันยืนยันได้ว่าเดินหน้าโครงการแน่นอนและก็จะถึงมือประชาชนภายในปีนี้ ไตรมาสสุดท้ายก็ตุลาพฤศจิกาธันวาครับ อยู่เราจะทำให้เร็วที่สุดครับแต่ว่าขอกรอบกรอบกว้างๆไว้ก่อนนาทีนี้ครับ เพราะว่ามีมีในเรื่องของการทดสอบระบบมีในเรื่องของอะไรต่างๆซึ่งมันอาจจะตอนนี้เรื่องที่ค่อนข้างจะอาจจะช้าที่สุดคือเรื่องของระบบซึ่งมันต้องมานั่งตีกรอบให้ชัดเจนว่าเราจะสามารถกำหนดให้มันอยู่ในกรอบเวลาได้ซึ่งกรอบเวลาที่กำหนดเนี่ยเผื่อไว้แล้วครับ ไม่ได้พูดเช่นนั้นครับ รอรอฟังดีกว่าครับ ก็รอรอดูคณะกรรมการชุดใหญ่ประชุม แล้วค่อยค่อยตอบคำถามนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวก็ชัดแล้วครับ มีครับ บอกรอก็ไม่รอพวกนี้ <laughs> เงื่อนไขนี่แทบไม่ได้เปลี่ยนเลยครับคิดว่าไม่เปลี่ยน ครับมีมีรายละเอียดปลีกย่อยเล็กน้อยซึ่งมีการหารือกันเดี๋ยวเดี๋ยวให้ข้อสรุปจากที่ประชุมดีกว่าเพราะว่าสรุปก่อนโดยที่ยังไม่มีมติเนี่ยผมก็พูดไม่ได้ ไม่ ไม่ เอ่อ เราคงไม่มาถกเถียงกันตรงนั้นนะครับแต่ว่า สถานการณ์เศรษฐกิจในขณะนี้ เสียงค่อนข้างตรงกันว่าควรจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อให้มันเกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปข้างหน้าให้เกิดการเติบโตอย่างเหมาะสม ไม่ไม่ต่างจากเดิมครับเลขฉบับเดียวเดิมฉบับเดิมที่ได้ได้ได้ครั้งที่แล้วครับไม่ไม่มีกระบวนการเพิ่มเติมในส่วนนั้นเพียงแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ถ้าจำไทม์ไลน์กันได้การเข้าในครั้งนั้นเนี่ยเป็นการเอาการแถลงข่าวของปปช.มาสรุปให้ฟังเพราะตัวหนังสือยังไม่ถึง ครั้งนี้มาถึงเป็นทางการเราก็มีความจำเป็นจะต้องประชุมเพื่อที่จะ นำเข้าอย่าง อย่างเป็นไปตามตามทางการอ่ะเป็นเป็นตามกฎหมายอ่ะนะครับเราก็มีความจำเป็นจะต้องนำเข้าสู่การประชุมเท่านั้นเองครับข้อมูลเดิมครับไม่ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมในส่วนนั้นครับ ครับ ใช่ครับ ไม่บอกได้ไหม เออรอฟังดีกว่าครับบอกรอฟังจริงขออนุญาตอย่างนั้นดีกว่าผมตอบตอนนี้ผมผิดกฎหมายนะ มันมันยังไม่มีคณะมติคณะกรรมการผมไปฟันธงได้ไงครับแต่ว่าเราเราเรามีช่องทางครับแล้วก็มาพูดคุยกันในที่ประชุม ครับ <laughs> รอฟัง <laughs> เอ่อเพราะอะไรเหรอครับ หมายความว่าไงคำถามคืออะไรนะทำไมมั่นใจได้ เพราะเราดูในข้อกฎหมายดูในรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะครับอยู่ในกรอบที่สามารถดำเนินการได้ ได้รับการ สนับสนุน นะครับในเรื่องของรายละเอียดต่างๆความคิดเห็นต่างๆจากส่วนงานอย่างครบถ้วน นะครับทุกคนก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์จนกระทั่งได้ข้อสรุปในเบื้องต้นที่เป็นประโยชน์และเชื่อว่าสามารถเดินหน้าได้อย่าง ไม่ติดขัดอะไร รอฟังครับ ก็คิด คิดไปก่อนเดี๋ยวรอคำตอบจากผมอีกทีหนึ่ง <laughs> กรอบเดิมครับกรอบเดิมห้าสิบล้านคนครับยังไม่มีการปรับ รอฟังเลยครับ <laughs> กลไกที่เราไปดูเนี่ยก็คงจะต้องหาหนทางที่จะปิดจุดอ่อนต่างๆในเรื่องของประเด็นปัญหาที่มีผู้คนสงสัย นะครับในเรื่องของ วิกฤตไม่วิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะทำให้กลไกเนี่ยมันสามารถเดินหน้าได้โดยไม่ต้อง มีประเด็นปัจจัยเหล่านั้น ไม่มี ครับ สงกรานต์ออกกลางกลางเดือนเมษาเหรอ โอ้ยมันมันเกาะกลางกลางเมษาอาจจะตึงไปนิดครับเพราะว่าชุดใหญ่ประชุมสิบเมษา ก่อนสงกรานต์อาจจะเป็นเป็นเรื่องยากนิดนึง เร็วที่สุดแล้วกันครับแต่ว่าครับ มีครับแล้วเราก็ได้ดำเนินการแล้ว เช่นเรื่องที่เราตั้งคณะกรรมการขึ้นมา สืบหาความจริงสอบถามความคิดเห็นต่างๆเนี่ยนี่ก็เป็นกลไกหนึ่งที่ตอบสนองต่อสิ่งซึ่งหน่วยงานอย่างเช่นปปชได้ให้ความเป็นห่วงเพราะเขาเป็นห่วงว่าเอเราฟังรอบด้านหรือยัง นี่เราก็อย่างที่ได้เรียนเนี่ยส่งไปยังหน่วยงานต่างๆร้อยกว่าหน่วยงานเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นหน่วยงานซึ่งมีองคาพยพเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของปัญหาชีวิตของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องปากท้องเราก็ส่งไปนะครับเพื่อรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมให้รอบด้านนั่นเองนะครับ ในส่วนข้อคิดเห็นอื่นๆของท่านเราก็รับฟังบางอย่างเนี่ยที่มันอาจจะผิดจากกรอบนโยบายเรานะครับเราก็รับฟังไว้และเราหา ช่องทางในการที่จะทำให้มันเหมาะสมที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เป็นเรื่องของการไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางอย่างเดียวเนี่ยเราคงไม่ได้พิจารณาในส่วนนั้นเพราะว่ามันต่างจากสิ่งที่เราต้องการทำนะครับนโยบายของเราเนี่ยคือการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่การเยียวยา นะครับในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันครั้งที่แล้วถ้าจำได้เราก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งวันนี้ วันที่พรุ่งมะรืนเนี่ยก็คงจะมีการนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าทางส่วนของสตชเองก็ไปดำเนินการในเรื่องของการทำคณะอนุกรรมการ ติดตามการ ใช้เงินที่ผิดประเภทนะครับตรวจฟรอดนะครับ ชื่อชื่ออาจจะไม่ถูกนะครับขอโทษชื่อชื่อ เรื่องของคณะกรรมการตรวจฟรอดเนี่ยก็ตั้งไปแล้วนะครับเป็นการตั้งก่อนที่โครงการจะเริ่มด้วยซ้ำเพื่อที่จะให้ทางคณะอนุกรรมการเนี่ยมีเวลาไปศึกษาหาทางในการ ป้องกันไม่ให้เกิดการใช้จ่ายที่ผิดจากวัตถุประสงค์นะครับเราก็เดินหน้าแล้วนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการสนองตอบต่อ คำถามในสังคมคำถามจากเรื่องของ คณะกรรมการปปชเองหรือส่วนงานอื่นที่มีประเด็นห่วงใยเราก็ดำเนินการตามนั้น ไม่ได้เป็นห่วงประเด็นนี้เลยครับ มี การจริงๆเดี๋ยวต้องไปตอบข้างบน ไม่ต้องไปตอบในสภาในวุฒิสภาเพราะว่าเขาถามมาเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีมีการสอบถามว่าเอ๊ะมันไม่เหมือนหรือไม่เราก็ได้เคยชี้แจงไปแล้วว่า ขณะนี้คือนโยบายของรัฐนะครับเป็นนโยบายของรัฐบาลซึ่งได้มีการแถลงต่อสภาก็ยังมีการ พูดถึงความเป็นพรรคการเมืองอยู่นะครับรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลผสมนะครับก็ต้องมีการหารือเพื่อหาจุดสมดุลของนโยบายต่างๆไม่ใช่มีนโยบายของพรรคใดพรรคหนึ่ง นะครับซึ่งสุดท้ายก็มาเป็นรูปลักษณะนี้เมื่อเดินหน้าแล้วนะครับเราก็ต้องหากลไกซึ่งมันมีความเหมาะสมและตอบสนองต่อ หลักการและวัตถุประสงค์ของนโยบายให้ได้มากที่สุดนะครับเมื่อมีข้อท้วงติงมาในบางจุดเช่นเรื่องของการลดจาก ห้าสิบสี่ล้านคนนะครับเราก็ปรับลดลงมาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันตอบสนองต่อสิ่งที่มีข้อห่วงใย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงเป็นไปได้ยากและที่สำคัญเนี่ยนะครับ กลไกในการมีมีการสอบถามในวุฒิสภาเช่นเดียวกัน นะครับนี่ไปตอบก่อนจะไปตอบเขาเนี่ยนะครับทางวุฒิสภาเขาถามว่าเอ๊ะแล้วมันขัดมันเป็นการ ใช้คำว่าอะไรนะ เหมือนกับ จูงใจไหมให้เลือกตั้งไหมอ่านะครับผมบอกไม่ใช่ครับนี่มันผ่านพ้นการเลือกตั้งมานานแล้วนี่คือการทำนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขปัญหา วิกฤตเศรษฐกิจเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชน นะครับในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยแน่นอนครับทุกพรรคการเมืองก็มีนโยบายลักษณะนี้นะครับถ้าถามว่านโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ เป็นการใช้เขาใช้คำในสภาว่าเป็นการ จูงใจอ่ะเหมือนซื้อเสียงอ่ะนะครับ ก็ต้องถามกลับว่าแล้วนโยบายอย่างเช่น บัตรคนจนเป็นการเติมเงินให้ประชาชนหรือเปล่า นโยบายอย่างเช่นการ เพิ่มเงินสวัสดิการผู้สูงอายุเงี้ย เป็นการเติมเงินให้ประชาชนหรือไม่มันก็ไม่ต่างกันครับมันก็เป็นกลไกลักษณะเดียวกันแต่ว่านี่คือแนวนโยบายที่แต่ละพรรคมีซึ่งต้องขอบพระคุณนะครับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งที่มีความเข้าใจแล้วก็ได้ เคยได้แถลงชี้แจงแล้วว่ามันเป็นไปตามกรอบของกฎหมายเพราะนี่คือนโยบายรัฐและได้รับการ เอ่อ endorse ได้รับการ ประทับตามาโดยประชาชนระดับหนึ่งเข้าสู่รัฐสภาในการแถลงนโยบายก็เท่ากับกระบวนการครบถ้วน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางรัฐบาลเองก็มีภาระหน้าที่ มีความรับผิดชอบต่อประชาชน นะครับที่เราจะต้องเดินหน้านโยบายให้สำเร็จครับ รายละเอียดมันไม่มีนโยบายไหนที่มันมันมันแน่นอนครับเวลาดำเนินการจริงเนี่ยหากมีจุดที่มันจำเป็นจะต้องปรับแก้เพื่อให้นโยบายมันเป็นไปตามกรอบของกฎหมายและสามารถเดินหน้าได้เนี่ยนะครับมันก็มีความจำเป็น นะครับมันก็ต้องทำ ครับ ยังใช่ครับยังอยู่ครับยังอยู่เป๋าตังยังอยู่ ไม่เลื่อนครับ ครับ ครับ <laughs> ครับ มีการพูดคุยกันตลอดครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดคุยกับทางคณะรัฐมนตรีที่มาจากพรรคร่วมรัฐบาล โดยตลอดอยู่แล้วนะครับก็ทุกคนรับทราบความเคลื่อนไหวความ คืบหน้าของโครงการครับก็ร่วมกันสนับสนุนครับ หลังวันที่สิบเมษา ทุกคนก็จะรับทราบในเรื่องของกรอบเวลาที่ชัดเจนกว่านี้นะครับ สองก็คือ รายละเอียดของโครงการทั้งหมดนะครับที่ถามเมื่อสักครู่เนี่ยจะได้สิ้นข้อสงสัยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นภาระหน้าที่ของส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวง ดี อี เอส สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังในการไปดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมาย นะครับเพื่อให้มันครบถ้วนแล้วก็ส่งเข้าคณะรัฐมนตรีพิจารณาตัวแอปพลิเคชันนะครับตัวระบบก็ จะได้เริ่มในการก็ก็ทำให้มันเสร็จเรียบร้อยตามกรอบเวลา นะครับ เอาแล้วนะครับ ขอบคุณครับ